สวัสดีครับมาพบช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้าศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี หมายเลข สามสิบสาม ถ่ายทอดสดเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาจากเวทีมวยสามอ้อมน้อยจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่ สำหรับคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีด้วยกันหมดสี่คู่คู่มวยคู่หลักๆครับได้แก่คู่ที่หนึ่งคม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมพบกับทางด้านการชัย ที เอ็น Diamond Home ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์คู่ที่สองการสดรองคู่เอกเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่เจ็ดเป็นการผู้ล่างด้านเพชรป่าศักดิ์สอสลาชีพพบกับทางด้านดาวแดงเอนนี่มวยไทยชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ คู่ที่สามการสดครับเป็นคู่เอกนะครับ เป็นการป้องกันแชมป์รุ่น แบนตันเวทครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของเวทีมวยสามอ้อมน้อยเป็นการผู้ล่างด้านเมืองชัยศิษย์กำนันเหน่งพบกับทางด้านมนัสต่อแย้มตวนชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์คู่ที่สี่การสดครับเป็นการสดหลังคู่เอกเป็นการผู้ล่างด้านพายแก้วสอบุญมีฤทธิ์พบกับทางด้านทายาทไฮบิดยิมชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก พี วาย สองสี่ มวยพักยกโรโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามไลน์ดีก่อนได้นะครับสมาชิกเวลาแอดไลน์เพื่อนๆสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ที่ แอท พี วาย สองสี่ มวยพักยกครับระบบออโต้ที่ดีสุดเวลานี้ต้องพักยก พี วาย สองสี่ เท่านั้น เราต้องเริ่มทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ครับคู่หนึ่งการสดเป็นการพบร่างด้านคม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมพบกับทางด้านการชัย ที เอ็น Diamond Home ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับคม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมอายุสิบเจ็ดปีนักชกมาจังหวัดกาฬสินธุ์สูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรทางด้านคมนะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีเอากับเครื่องบู๊สู้ดีนะเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงทำดีมาสออ่อนแรงเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงทำการเก็บโดยซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม สองไฟล่าสุดมีพลิกแพ้คะแนนด้านเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยและไฟล่าสุดนำเสมอทางด้านจงอางดำสิงห์มาวินที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินการชัย ที เอ็น Diamond Home หรือชื่อเก่าคือกิติภพวิสุทธิ์รังสีอะคาเดมี่อายุยี่สิบเอ็ดปีนักชกจังหวัดกาญจนบุรีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรทางด้านการชัยนะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีประกบเครื่องรับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หลากหลายเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ สองไฟล่าสุดเป็นแพ้น็อกด้วยสามด้านเอกพิทักษ์ป่วยบางคอแหลมที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยและไฟล่าสุดแพ้น็อกด้วยสามด้านเหนือดวงวอธีรวัฒน์ที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้เป็นการเจอระหว่างทางด้านนักชกนะครับรุ่นน้องทางด้านคม สภาพร่างกายนะครับจะดูดีกว่าฟอร์มการชกช่วงนี้ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไปครับ มีโปรแกรมการชกอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอครับทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมการทำมวยดูดีมีมาตรฐานกว่าแฟนมวยการเชื่อถือนะครับทำมวยมามีคุณภาพมีหน้าเสือและตัวเงินมาดันสู้ดันเล่นคมนะประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายเอากับเครื่องออกที่หลากหลายหนักแรงครับ หลักเหลี่ยมสมองมวยดีชกอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ ส่วนทางด้านการชัยนักชกรุ่นพี่นะครับตามอายุจริงที่มากกันประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับรูปร่างชกจะได้สูงลอยกันนิดหน่อยประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรเดิมทีนะครับตัวนักมวยเองต่อยหน้าศึกเพชรยินดีนะครับแล้วก็หยุดห่างหายจากเวทีมาตรฐานไปสักพักหนึ่งนะครับการกลับมาใหม่ภาคนี้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนค่ายเปลี่ยนผู้สนับสนุนใหม่นะครับมาชกกลุ่มพลังใหม่มาชกไฟที่เป็นไฟที่สองนะไฟแรกมาชกไปแล้วหนึ่งไฟแพ้น็อกไปครับถ้าพูดถึงกระดูกมวยเบอร์มวยทางด้านการชัยก็จะดูดีกว่าครับนิดหน่อยไม่มีเป็นรองครับแต่ฟอร์มการชกช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่ดีเอาเลยนะครับแพ้ต่อมาห้าไฟรวดเป็นการแพ้น็อกไปสามไฟนะแพ้คะแนนสองไฟประเภทมวยฝีมือดีครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีหมัดและศอกอ่อยดีครับ แต่ตัวนักมวยเองทางด้านการชัยนะหรือชื่อเก่าเท่ากิติภพนะดูว่าประเภทมวยธาตุมวยน้อยนะหัวจิตใจไม่ดีเท่าไหร่ครับโดนหนักโดนแรงมีที่สะดุ้งบางไฟมีทิ้งตัวเลยมาตรฐานการชกเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยครับไปปลายเป็นมวยที่การระยะไม่ดีเลยครับความเชื่อถือดูว่าเป็นรองคู่ชกชัดเจน มวยคู่นะครับตามรูปมวยทรงมวยนะครับเกมยกต้นๆนะครับน่าจะออกมานะครับแลกอาวุธกันสนุกเกมการชกยกต้นน่าจะเบียดกันตลอดครับผลแพ้ชนะไปวัดที่เกมไปปลายการยืนระยะท้ายนะครับส่วนตัวเลือกชอบด้านคม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมดูว่าเกมไปปลายด้านคมนะครับอาวุธจอกที่หนักได้แรงกว่าครับมาตรฐานการชกมาตรฐานการทำมวยด้านคมจะดูดีกว่าด้วยนะครับแลกอาวุธกันไปแลกอาวุธกันมาดูว่าทางด้านคมลูกบู๊ลูกสู้นะครับธาตุมวยที่ใจจะดูดีกว่าการยืนระยะท้ายมั่นคงกว่าน่าจะบทเบียดชนะการชัย ที เอ็น ไดมอนด์โฮมไปได้สนุก ก็มาถึงคู่ที่สองครับคู่ที่สองการสดไปลองคู่เอกเป็นมวยรอบนับท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่เจ็ดเป็นการพบระหว่างด้านเพชรป่าศักดิ์สอสลาชีพเพราะทางด้านดาวแดงเอนนี่มวยไทยชกเป็นน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงเพชรป่าศักดิ์สอสลาชีพหรือด้านเพชรป่าศักดิ์สอโสภิต อายุสิบเก้าปีนักชกจากลพบุรีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทางด้านเพชรป่าศักดิ์ครับเป็นมวยถนัดขวาเอาครบเครื่องนอกได้ในดีครับเตะหนักต่อยแรงครับจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกอ่อยรุนแรง เข่าวงในนะมีลูกกดหน้านะมีลูกดันแทงขวางแทงทำให้ดีนะพื้นใจมั่นคงทำการเก็บตัววิซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าเจ้าพ่อกุมประกันนะครับจังหวัดสระบุรีสองไฟล่าสุดมีพลิกเอาชนะคะแนนด้านก้านรงค์พันพินิจที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยและไฟล่าสุดครับเอาชนะน็อกที่สามด้านเดชอนันต์บัวเวียงสะที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านขวามือครับดาวแดงเอนนี่มวยไทยหรือชื่อเก่าคือสิริชัยเอนนี่มวยไทยนะครับอายุ ยี่สิบ ปีนักชกจังหวัดสงขลาสูง หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรทางด้านดาวแดงนะเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องนะบู๊สู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะเตะต่อยหนักแรงมาศอกก้อยแรงกล้าแรกกล้าสวนมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในล็อกรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแรงหัวจิตใจสู้ดีทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยเอนนี่มวยไทยยิม สองไฟล่าสุดมีพลิกชนะคะแนนด้านเดชอนันต์วอเวงสะที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยและไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านก้านรงค์พันธ์พินิจที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นับคู่ที่สองนับรองคู่เอกเป็นการเจอกันในรูปแบบระบบมวยรอบนับมวยมันนับท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่เจ็ดครับทางด้านเพชรป่าศักดิ์นักชกรุ่นน้องฟอร์มการชกช่วงนี้ต้องบอกว่าสดนะครับรูปร่างชกได้สูงลอยกันนิดหน่อยประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร สองถึงสาม เซนติเมตรนะครับฟอร์มการชกช่วงนี้ชนะต่อมาสามไฟรวดประเภทมวยอาวุธครบเครื่องครับมีทั้งนอกมีทั้งในช่วงหลังมาใช้หมัดและศอกได้ดีนะครับการทำมวยค่าย ลูกเฉพาะกลุ่มกันครับช่วงหลังต้องบอกว่านักมวยที่ออกมาจากค่ายนี้นะครับคุณภาพดีมากนะครับ นักมวยออกมาแต่ละคนนะครับค่อนข้างจะแข็งแกร่งแข็งแรงทุกคนนะครับมาตรฐานการชกก็ดูดีนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าค่ายมวยนะครับลูกเฉพาะกลุ่มกัน ค่ายมวยสอสราชีพช่วงนี้ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นครับทีมงานผู้สนับสนุนดีนะมีตัวเงินมาดันสู้ดันเล่นแฟนมวยการเชื่อถือนะครับ ส่วนทางด้านดาวแดงนักชกรุ่นพี่ตามวุฒิจริงที่มากกันมา หนึ่งถึงสอง ปีรูปร่างชกจะเสียเปรียบนิดหน่อยฟอร์มการชกช่วงนี้สามไฟล่าสุดนะครับชนะสองไฟและแพ้หนึ่งไฟถือว่าฟอร์มการชกช่วงนี้ก็ดูดีอยู่นะครับประเภทมวยครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกกล้าแรกกล้าสดหัวจิตใจเนี่ยสู้ดีการยื้อปลายมั่นคงแต่ดูว่าหน้าเสือตัวเงินจะดูเป็นรองนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สองนะครับรองคู่เอกมวยคู่นี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่รูปเกมการชกน่าจะออกมานะครับสนุกแรกก็สนุกเกมการชกน่าจะเบียดกันนะครับ ผลแวะชนะไปวัดกันที่เกมไปปลายอีกคู่หนึ่งนะครับประเภททรงมวยทางมวยคล้ายกันครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหมัดและศอกอ่อยรุนแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับ เกมการชกคงไปวัดกันที่เกมไปปลายการยื้อท้ายนะครับส่วนตัวเรื่องชอบนั้นทางด้านนะครับนักชกฟอร์มสดอยู่ในช่วงกำลังมั่นใจนะครับสภาพร่างกายช่วงนี้ดีเยี่ยมนะครับอย่างด้านเพชรป่าศักดิ์สอสราชีพนะครับดูว่าเกมท้ายๆนับแรกกันไปแรกกันมาดูทางด้านเพชรป่าศักดิ์การยื้อท้ายจะมั่นคงกว่าครับประกอบหน้าเสือตัวเงินสิ่งแวดล้อมครับดูดีกว่าด้วยครับน่าจะบทเบียดชนะดาวแดงเอนนี่มวยไทยไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามครับคู่ที่สามการสดครับเป็นคู่เอกครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของเวทีมวยสามอ้อมน้อยครับเป็นการพบระหว่างด้านเมืองชัยศิษย์กำนันเน่งเจ้าของแชมป์นะครับจะป้องกันแชมป์กับทางด้านมนัสต่อแย้มสวนผู้ท้าชิงครับในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงเมืองชัยศิษย์กำนันเน่งหรือด้านเมืองชัยบังมัดคลองตันอายุยี่สิบปีนักชกจังหวัดนครสวรรค์ สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับทางด้านเมืองชัยนะเป็นมวยถนัดขวาครับจังหวะฝีมือดีเอาเครื่องดักเตะดักแทงครับแข้งหน้าเนี่ยออกได้หนักแรงครับหมัดศอกออกดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ ทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์กำนันเน่งจังหวัดชัยนาทสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านซีไวโอต่อแย้มตรวจที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านเจ้าเจ้าอินทรีย์นักเกียรติเจริญชัยที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายมือครับมนัสต่อแย้มสวนหรือชื่อเก่าคือมนัสชัยสอโชคมีชัยนะครับอายุยี่สิบสองปีนักชกจังหวัดนครศรีธรรมราชสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทางด้านมนัสนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างชกสูงนะครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลายแรงครับบูสู้ดีเอาตรงนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงกล้าแรกกล้าสวนทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยต่อแย้มสวน สองไฟล่าสุดนะมีพลิกแพ้น็อกยกที่สามนะครับทางด้านเพชรปราศักดิ์สอสละชีพที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย แล้วไฟล่าสุดนะพลิกเอาชนะน็อกยกสี่ด้านฤทธิ์เสตูแก้วสำริดนะครับที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแบบกลางยกสี่เนี่ยพลาดท่าโดนนับแปดก่อนครับแล้วก็ช่วงปลายยกมาตีเข่าเอาชนะน็อกฤทธิ์เสตูครับพลิกล็อกมาที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้ทางด้านเมืองชัยนะครับนักชกรุ่นน้องเจ้าของแชมป์รูปร่างชกจะดูว่าเสียเปรียบนิดหน่อยนะฟอร์มการชกช่วงนี้ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไปประเภทมวยครบเครื่องครับมีทั้งนอกมีทั้งในหมัดและศอกอ่อยดีนะครับอาวุธเนี่ยหลากหลายครับนอกได้ในดีแต่เป็นมวยที่การยืนได้ปลายจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับบทเบียดไปแล้วมียุบมีย่นครับ ส่วนทางด้านมนัสนักชกรุ่นน้องทำฟอร์มการชกสดขึ้นมาครับชนะต่อมาสองไฟรวดรูปร่างชกจะได้สูงลอยกันนิดหน่อยประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรประเภทมวยสูงยาวครับอาวุธครบเครื่องเช่นกันเอาถนัดเป็นมวยเข่าในครับเดินแทงขวางแทงแทงเจ็บแทงลึกครับการยืนได้ปลายมั่นคงแต่ดูว่าจังหวะฝีมือความเป็นมวยอาวุธวงนอกนะครับจะดูไปลองคู่ชก ก่อนที่ผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ผมจะเล่าข่าวครับมวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับไฟล่าสุดคู่เจอกันเจอกันมาเมื่อวันพุธที่สิบสองเดือนสามปีหกแปดก็เจอกันมาเมื่อห้าเดือนที่ผ่านมาครับในเวทน้ำหนักวันนั้นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เป็นทางด้านมนัสครับมาเข้าเวรแทนครับได้เปรียบน้ำหนักได้เปรียบรูปร่างครับใหญ่ฝ่าและประกอบชกกลางคืนครับไปปลายบทเบียดไปแล้วเป็นทางด้านมนัสครับเข่าในแข็งแรงกว่าเอาชนะคะแนนทางด้านเมืองชัยนะครับลงมาสนุกขาดรอยท้ายในไฟคู่เจอกันล่าสุดครับ มาเจอกันใหม่ไฟนี้ครับไฟที่สองมีเข็มขัดของเวทีมวยสามอ้อมน้อยรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เป็นเดิมพันครับมวยคู่นี้ครับตามรูปมวยทรงมวยเกมในยกต้นๆยังไม่ปะทะได้จังหวะฝีมือวงนอกครับ ส่วนตัวนะสมาชิกผมเลือกชอบด้านเมืองชัยครับดูว่าจังหวะการอาวุธวงนอกจะออกได้หลากหลายหลักเหลี่ยมสมองมวยความเป็นมวยดูดีกว่าครับจังหวะดักเตะดักแทงครับดูดีกว่าเกมยังไม่ปะทะได้จังหวะมือวงนอกครับทางด้านเมืองชัยจะดูดีกว่า มีราคาสมาชิกอย่าลืมแต่งตัวบางทุนด้วยนะครับดูว่าต้นๆครับเข้าไปทางด้านเมืองชัยก่อนดูดีกว่าเกมไปปลายปะทะบทเปรียบไปแล้วทางด้านเมืองชัยครับยืนระยะอยู่ได้ไม่ยุบไม่เยอะไม่ย่นไม่แผ่วนะครับอย่าเน้นปั้มเข่าในนะครับดันเตะดันแทงใช้หลักเหลี่ยมสมองมวยความเป็นมวยสู้นะครับจะดูดีกว่าป้องกันแชมป์จะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะครับจะชนะมนัสต่อเยี่ยมส่วนไปได้สนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่การสดครับเป็นการสดหลังคู่เอกนะครับเป็นการผู้ร่างด้านพายแก้วสอบุญมีฤทธิ์พบกับทางด้านทายาทไฮบิดยิมชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงครับพายแก้วสอบุญมีฤทธิ์หรือด้านพายแก้วศูนย์กีฬาบ้านตังอายุยี่สิบปีนักชกจังหวัดชุมพรสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทางด้านพายแก้วนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างชกสูงยาวเลยนะครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงครับเดินแทงขวางแทงเข่าแหลมแทงเจ็บการยืนได้ปลายเนี่ยมั่นคงอาวุธวงนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงใช้ได้ ทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์สองไฟล่าสุดนะมีแพ้คะแนนด้านเสือขาวสอนนฤมลที่เวทีมวยภูธรนับศึกมวยไทยพันธมิตรแล้วไฟล่าสุดนะพลิกแพ้คะแนนด้านขุนไกรสิทธิพนันเชิงที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายมือนับทายาทไฮบิดยิมหรือด้านทายาทอประเสริฐครับ ไฟล่าสุดชกไว้ที่เวทีมวยมาตรฐานครับแพ้น็อกยกสามด้านออโต้เมืองผาภูมิไว้ที่เวทีมวยราชดำเนินครับตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ มวยคู่นี้ถือเป็นการเจอระหว่างนักชกรุ่นน้องครับฟอร์มสดกับรุ่นพี่เก่าเกมครับทางด้านพายแก้วครับนักชกรุ่นน้องมีโปรแกรมการชกอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับฟอร์มการชกช่วงนี้ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้ชนะติดต่อมา ห้าหก ไฟต์รวดครับเพิ่งจะมาสะดุดแพ้สองไฟต์ล่าสุดเท่านั้นครับโดยไฟต์ล่าสุดที่พลิกแพ้ทางด้านขุนไกรต้องบอกว่าพลิกแพ้ราคาแพงครับสิบกว่าช่วงตัวครับสภาพร่างกายจะดูได้เปรียบนะครับหนุ่มสดกว่าหน้าเสือตัวเงินจะดูดีฝ่าแน่ครับซ้อมค่ายมวยสอบบุญมิตรการทำมวยดีมีมาตรฐานนักมวยแข็งแรงคนครับแฟนมวยการเชื่อถือค่อนข้างสูงคู่ขี้สูสีมาครับที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยค่ายมวยสอบบุญมิตรต้องบอกว่าไม่มีสองไม่มีเป็นสองรองใครทั้งนั้นนะครับ ส่วนทางด้านทายาทนักชกรุ่นพี่เก่าเกมนับหยุดห่างหายจากเวทีมาตรฐานไปนานหลายปีนับชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยตอนต่อยนะศึกเพชรยินดีการผ่านมวยจะดูดีกว่าครับกระดูกมวยดูดีกว่าแต่หยุดห่างหายจากเวทีมาตรฐานไปนานพอสมควรครับไม่รู้ว่าเช้าวันชกจะมีสภาพมาแค่ไหน หรือมีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ต่างจังหวัดบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสมาชิกตรงนี้นะครับข้อมูลไม่มีเลยครับ สรุปการวิจารณ์คู่ที่สี่ครับการสดคู่ที่สี่ครับหลังคู่เอกครับเป็นการ คู่ที่สี่ครับการสดหลังคู่เอกครับดูว่ามวยคู่นี้ครับตามรูปมวยทรงมวยครับเช้าวันชกขอยทางด้านทายาทถ้ามีสภาพมาครับน้ำหนักมาดีเนื้อตัวไม่มีปัญหาดูว่าเกมต้นๆครับจังหวะฝีมือทางด้านทายาทจะดูดีกว่าอาวุธจะออกได้หลากหลายคล่องแคล่วกว่าครับจังหวะดักเตะดักแทงความเป็นมวยทางด้านทายาทจะดูดีกว่าแน่นอนครับตามทรงมวยทางมวยต้นๆถ้าทางด้านทายาทมีสภาพมาครับจะดูว่าไม่เสียเปรียบแต่ส่วนตัวนะสมาชิกสมาชิกท่านใดเข้านั้นทายาทแล้วนะสมาชิกอย่าลืมนะต้องแต่งตัวบังทุนนะผมย้ำนะต้องแต่งตัวบังทุนครับเกมไปปลายนะสมาชิก ส่วนตัวผมเลือกชอบด้านพายแก้วนะขอ ส่วนตัวนะผมเลือกชอบชอบนั้นพายแก้วนะขอให้ต่อยถูกวิธีนะเกมไปปลายนะครับขอให้เดินถึงตัวตลอดเน้นเข่าวงในที่ดูว่าได้เปรียบแน่นอนครับสภาพร่างกายยังไงก็ต้องดูดีกว่าครับวัดกันไปที่การยืนท้ายสภาพร่างกายครับลูกบู๊ลูกสู้การทำมวยหน้าเสือและตัวเงินที่ดูดีกว่าครับคู่ขี้สูสีมาจะดูดีกว่าแน่นะครับจากบทเบียดชนะ ทายาทไฮบริดยิมไปได้สนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่นะสมาชิกก็จบลงแล้วครับผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับมวยรักมวยชอบมวยติดดาวครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดคู่ที่หนึ่งนะผมเลือกชอบด้านคม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมวัดกันไปที่การทำมวยนะครับการยืดท้ายนะครับมาตรฐานการชกดูดีกว่า อาวุธท้ายออกที่หนักแรงกว่านะครับ จากบทเบียดชนะการชัย ที เอ็น Diamond Home นะครับไปด้านสนุกคู่ที่สองเลือกชอบด้านเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพนะครับดูว่าต้นๆนะมีหมัดลุ้นนับกดน็อกก่อนนะได้ปลายแข็งแรงกว่าครับคู่ขี้สูสีมาหน้าเสือและตัวเงินจะดูดีกว่าด้วยนะครับจะชนะดาวแดงเอ็นนี่มวยไทยไปได้สนุกคู่ที่สามครับเลือกชอบด้านเมืองชัยสิกำนันเน่งครับดูว่าต้นๆนะจังหวะฝีมือความเป็นมวยอาวุธหลากหลายกว่านะครับไปปลายยุบย่นจะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะครับจะชนะมนัสต่อยำตรวจไปได้สนุกคู่ที่สี่ครับเลือกชอบด้านพายแก้วสอบบุญมีครับวัดกันที่สภาพร่างกายการยืนได้ท้ายนะครับคู่ขี้สูสีมารับหน้าเสือและตัวเงินจะดูดีกว่าด้วยนะครับจากบทเบียดชนะทายาทไฮบริดยิมไปได้สนุก สำหรับมวยรักมวยชอบมวยติดดาวนะครับคู่ผมเลือกชอบไปที่คู่ที่หนึ่งการสดครับเลือกชอบร่างด้านคม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับชอบไปที่มาตรฐานการชกมาตรฐานการทำมวยครับเอาแน่เอานอนได้ฝ่าครับสภาพจิตใจหัวใจสู้บูสู้ดีกว่าครับทางด้านการชัยโดนไม่ได้ครับโดนมีทิ้งตัวเลยชอบนั้นคมนะมวยดาวตัวหนึ่งมวยรักมวยชอบครับคมนะครับ สมาชิกท่านใดชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมนะครับอย่าลืมนะสมาชิกช่วยกดไลค์และกดตามด้วยครับ